ผมรักน้ำโขงครับเกิดมาผมก็เห็นน้ำโขงเล่นก็น้ำโขงอาบก็น้ำโขงตอนอนุบาลหนึ่งผมมาดูตาซ้อมเรือผมก็เลยชอบเลยครับผมอยากเป็นฝีพายตามตาครับ ที่เรียกผมชื่อเพชรมังกรครับสมาชิกในทีมมีเฟิร์สอังเปาฟอนซีฟแล้วก็ภูมิแล้วก็กัดครับ กติกาการแข่งขันไม่ยากครับเวลาเราจะแข่งเราก็เข้าไปจุดสตาร์ทกรรมการจะเช็คให้หัวเรือเท่ากันแล้วก็ปล่อยออกพร้อมกันใครเข้าเส้นชัยก่อนชนะครับการแข่งขันก็มีระยะ100 เมตรระยะเดียวครับขอให้แข่งขันตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 ครับเอาทุกคนมารวมกันจับฉลากแบ่งสายแล้วก็แข่งกันตามสายครับแข่งเป็นรอบใครแพ้ตกรอบครับ อังอย่าเอ็นตรงสิจากที่ผมสอนอังเปามานานติวเขาหลายรอบครับพอตอนฝึกยังเขาก็ตั้งใจครับกระตือรือร้นดีครับเพราะเขาก็อยากเก่งเหมือนผม
อังเปาทำเวลาได้ 19 วินาที
เวลาของอังเปาวันนี้รู้สึกว่าแรงขึ้นดีขึ้นครับผมคิดว่าอังเปาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นแชมป์ครับผมก็ดีใจครับที่ผมเคยเป็นโค้ชให้อังเปาเหมือนที่ตาเคยเป็นโค้ชให้ผมครับ